พระสูตรนี้จะเป็นพระสูตรเกี่ยวกับ การเห็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา และจะตามด้วยปัญญาที่เกิดขึ้นว่าเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสตาคือนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา แล้วพระองค์ก็อธิบาย ขั้นตอนของจิตหลุดพ้น <coughs> ท่านตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายรูปเป็นสิ่งไม่เที่ยง สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้น นั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่ เป็นเรา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเราเธอทั้งหลาย พึงเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงอย่างนี้ด้วยประการดังนี้ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลเห็นข้อนั้น ด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงอยู่อย่างนี้ ปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลายย่อมไม่มี เมื่อปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลายไม่มีอปรันตานุทิฏฐิทั้งหลายย่อมไม่มี เมื่ออปรันตานุทิฏฐิทั้งหลายไม่มีความยึดมั่นลูบคลำอย่างแรงกล้าย่อมไม่มี เมื่อความยึดมั่นลูบคลำอย่างแรงกล้าไม่มี จิตย่อมจางคลายกำหนัดในรูปในเวทนาในสัญญา ในสังขารทั้งหลายในวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เพราะจิตหลุดพ้นแล้วจิตจึงดำรงอยู่ เพราะเป็นจิตที่ดำรงอยู่จิตจึงยินดีร่าเริงด้วยดี เพราะเป็นจิตที่ยินดีร่าเริงด้วยดี จิตจึงไม่หวาดสะดุ้ง เมื่อไม่หวาดสะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียว เธอย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์ได้อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกดังนี้ พระสูตรนี้จะเรียกว่าเป็นช็อตเด็ดอันหนึ่งในปฏิจจสุบาทก็ได้นะเป็น พระสูตรที่รวบย่อตั้งแต่การเห็นขั้นต้นเบื้องต้นเห็นความไม่เที่ยง นะมาจนกระทั่งจิตหลุดพ้นเลย นะพระองค์ก็อธิบายตั้งแต่รูปนะ พระสูตรนี้ก็จะ หยิบรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมาพิจารณายกตัวอย่างเรื่องรูป พระองค์ให้เห็นรูปว่ามันไม่เที่ยงคือแปรเปลี่ยน สิ่งใดที่แปรเปลี่ยนสิ่งนั้นจะเดินไปสู่ความดับ สิ่งใดเดินไปสู่ความดับสิ่งนั้นเป็นอนัตตานะเพราะฉะนั้นดูตัวอย่างของอนัตตา ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาอันนี้พระตถาคตตรัสไว้ชัดๆ ว่าขันธ์ห้า นั้น ไม่เที่ยง นะรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนั้นไม่เที่ยงเป็นทุกข์และเป็นอนัตตา สิ่งใดเป็นอนัตตาสิ่งนั้นนะ ถ้าเราเห็นอนัตตาในสิ่งนั้นแล้วจะเกิดปัญญาขึ้นว่าสิ่งนั้นนั่นไม่ใช่ของเรานะเนี่ยมันจะไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่เป็นเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา นะ ที่ภาษาบาลีบอกว่าเนตังมะมะ นั่นไม่ใช่ของเราเนโสหมัสมิ ไม่ใช่เป็นเรานะเมโสอัตตา นั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา เธอทั้งหลายพึงเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงด้วยประการอย่างนี้ นั่นนี่คือตัวอย่างของการใช้ อนิจจังทุกขังอนัตตา จนกระทั่งเกิดปัญญาเห็นว่าเนตังมะมะเนโสหมัสมินะเมโสอัตตา พระสูตรเหล่านี้มี เยอะมากที่ไล่ลำดับนะตั้งแต่การเห็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา นะ มีหลายร้อยพระสูตรนะ ซึ่งถ้าไปเทียบ ที่บอกว่านิพพานเป็นอนัตตาไม่มีเลยแม้แต่คำเดียวนะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เราจักแสดงปฏิปทาอันเป็นอุปการะแก่นิพพาน แก่เธอ ทั้งหลายเธอทั้งหลายจงฟังดูก่อนภิกษุทั้งหลายปฏิปทาอันเป็นอุปการะแก่นิพพานนั้น เป็นไฉนภิกษุในศาสนานี้เห็นว่าจักษุเป็นอนัตตารูปเป็นอนัตตาเห็นนะ ขันธ์ห้าเป็นอนัตตาเนี่ยตรัสไว้หมดเลย ตาเป็นอนัตตารูปเป็นอนัตตา จักขุวิญญาณเป็นอนัตตาจักขุสัมผัสเป็นอนัตตา นะ ใจเป็นอนัตตานะ สัมผัสเป็นปัจจัยก็เป็นอนัตตา นะ วิญญาณเป็นอนัตตาตรัสหมดเลยแต่คำว่านิพพานเป็นอนัตตาที่ติดกันอย่างนี้ไม่มีเลย นี่ก็ยกตัวอย่างให้เห็น ทีนี้มาต่อ <coughs> วรรคต่อมา ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเมื่อบุคคลนั้นเห็นข้อนั้นด้วยปัญญาโดยชอบตรงตามที่เป็นจริงอยู่อย่างนี้ ปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลายย่อมไม่มีแปลว่า ความยึดมั่น ในความเห็นอันเป็นส่วนอดีต หรือทิฏฐิอันปารภขันธ์ในเบื้องต้น นะ ทิฏฐิ ที่ปารภขันธ์ในเบื้องต้นก็คือ เหมือนอยากไปรู้อดีตนะยึดมั่นในความเห็นส่วนอดีต อปรันตานุทิฏฐิหมายถึงอะไรก็คือ ความยึดมั่นในความปรุงแต่ง ในส่วนอนาคต นะหรือทิฏฐิอันปารภขันธ์ในเบื้องปลายนั่นเอง ในเบื้องปลายข้างหน้านะความเห็นในเบื้องปลายข้างหน้าเรามีความเห็นไปยึดไหม นะ เมื่อปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลายไม่มี นะ ปุพพันตานุทิฏฐิทั้งหลายไม่มีอปรันตานุทิฏฐิทั้งหลายก็ย่อมจะไม่มีนะ เมื่ออปรันตานุทิฏฐิทั้งหลายคือความเห็นปารภขันธ์เบื้องปลายไม่มีความยึดมั่นลูบคลำอย่างแรงกล้าย่อมไม่มี นะ การที่เราจะไปยึดมั่น ยึดถือซึ่งความเห็นนั้น <coughs> ย่อมไม่มี เมื่อความยึดมั่นลูบคลำอย่างแรงกล้าไม่มี จิตย่อมจางคลายความกำหนัดในรูป คือย่อมจางคลายความพอใจในรูปในเวทนา ในสัญญาในสังขารทั้งหลายในวิญญาณ ย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีความยึดมั่นถือมั่น เพราะฉะนั้นขันธ์ส่วนอดีตขันธ์ส่วนอนาคต ถ้าเราไม่ยึดถือมันแล้วเนี่ย นะ แสดงว่า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยของเราเนี่ย กำลัง ความยึดมั่นกำลังค่อยๆจางคลายไปหมดไป เมื่อความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้าหมดไป ในที่สุด วิญญาณนะจะหลุดพ้นจากอาสวะ นะ เพราะไม่ถือมั่น นะด้วยอุปทาน นั้นด้วยการเห็นไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา และเห็นว่านั่นไม่ใช่ ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรา ความถือมั่นในขันธ์ ทั้งห้ามันจะค่อยๆหมดไป สิ่งที่เราเห็นคือเราเห็นขันธ์ห้าในปัจจุบัน เมื่อเราเห็นขันธ์ห้าในปัจจุบันขันธ์ห้าในอดีต นะขันธ์ห้าที่ล่วงไปแล้ว และขันธ์ห้าที่ยังมาไม่ถึงใดๆก็ตาม <coughs> ก็จะเป็นสิ่งที่เราไม่ยึดมั่นถือมั่นไปด้วย เมื่อพิจารณาอย่างนี้มากๆทำซ้ำๆเข้า ในที่สุดจิตย่อมจางคลายความรักใคร่พอใจในขันธ์ทั้งห้าและหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น นะ และพระองค์ก็ตรัสว่าเพราะจิตหลุดพ้นแล้วจิตจึงดำรงอยู่นะเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วจิตจึงดำรงอยู่ เพราะเป็นจิตที่ดำรงอยู่จิตจึงยินดีร่าเริงด้วยดีนะปราศจาก ขันธ์ห้าแล้ว ปราศจากของหนักแล้ว นะ ก็ดำรงอยู่ ขณะที่ดำรงอยู่ก็ยินดีร่าเริงด้วยดีเพราะเป็นจิตที่ยินดีร่าเริงด้วยดีจิตจึงไม่หวาดสะดุ้ง ธรรมะธรรมอันเป็นเครื่องให้เกิดความหวาดสะดุ้งก็คือความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้า ไม่หวาดสะดุ้งก็คือ ไม่ตาย ไม่ต้องหวาดระแวงว่า อะไรจะตายอะไรจะเจ็บจะป่วย จะเสื่อมจะแตกดับ เพราะไม่มีอะไรแตกดับ เมื่อไม่กลัวว่าจะมีอะไรแตกดับเพราะไม่ยึดถือธรรมที่แตกดับก็เลยไม่มีความสะดุ้งหวาดเสียวสั่นคลอนแห่งจิต นะ นั้นจะมีพระสูตรที่พระเจ้าบอกธรรมอันเป็นเหตุให้เกิดความสะดุ้งคือความยึดมั่นในขันธ์ทั้งห้า เมื่อไม่หวาดสะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั่นเทียวเธอย่อมรู้ชัดว่า ชาติสิ้นแล้วคือการเกิดสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกดังนี้ อันนี้เรียกได้ว่าเป็นช็อตเด็ดเลยนะ อธิบายตั้งแต่แรกจนกระทั่ง หมดความยึดมั่นในขันธ์อันเป็นปัจจุบันขันธ์อันเป็นอดีตขันธ์อันเป็นอนาคต จนกระทั่งคลายความพอใจในขันธ์ทั้งห้าทั้งหมดแล้วก็จิตหลุดพ้นหลุดพ้นแล้วก็บอกว่าจิตดำรงอยู่นะ ก็จะเหมือนกับที่พระเจ้าตรัสในเรื่องว่าเธอย่อมยุบย่อมไม่ก่อย่อมขว้างทิ้งย่อมไม่ถือเอาย่อมทำให้กระจายไม่ทำให้เป็นกองย่อมทำให้มอดไม่ทำให้ลุกโพลง แล้วพระองค์ก็บอกว่าเมื่อจิตหลุดพ้นแล้วนะ ก็ไม่ยุบไม่ก่อละทีแรกยุบไม่ก่อ แต่พอหลุดพ้นแล้วยุบก็ไม่ยุบก่อก็ไม่ก่อนะ แต่เป็นอันว่ายุบแล้วดำรงอยู่ เธอไม่ขว้างทิ้งอยู่ไม่ถือเอาอยู่แต่เป็นอันว่าขว้างทิ้งแล้วดำรงอยู่ นะ อย่างนี้เพราะนั้นเราต้องฝึกแยกนะฝึกกระจายขันธ์ออกไป เมื่อถึงที่สุดแล้วเมื่อเรา กระจายแล้วนะก็เหลือการดำรงอยู่ นะ เพราะฉะนั้นนิพพานไม่ได้ขาดศูนย์อย่างในสองพระสูตรนี้ก็จะสอดรับกันว่า มีการดำรงอยู่ตามสภาพของมัน นะที่ไม่เกิดไม่ดับภาวะไม่เกิดไม่ดับมีอยู่ แต่ ความมีอยู่ของมันนั้นนะ มันไม่ปรากฏการเกิดไม่ปรากฏการเสื่อมไม่ปรากฏการดับนั่นเอง นะ จึงเป็นการ ดำรงอยู่ของธรรมชาตินี้เฉยๆนะโดยที่ไม่มีการมาการไปไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร อันนี้เป็น ความหมายแห่งพระสูตรนี้ นะ ซึ่งถ้าเราข้ามไปหน้า659 <coughs> จะมี พระสูตรคล้ายๆกันนะอยากเอาพระสูตรคล้ายๆกันข้ามไปนิดนึง จริงๆหน้าพระสูตรนี้มาต่อหน้านี้ก็จะดี จะสอดรับกันใกล้กัน ก็คืออธิบายถึงการมาการไป นะที่พระองค์บอกว่า ความหวั่นไหวย่อมมีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยแล้ว จิตที่มีตัณหา นะมีทิฏฐิความเห็น ที่อาศัยแล้วเนี่ยจะหวั่นไหวหวั่นไหวคือมีการมาการไป ความหวั่นไหวย่อมไม่มีแก่บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิไม่อาศัยแล้วเพราะนั้นถ้าละตัณหาได้มันจะหยุดหวั่นไหวมันจะนิ่ง นะ <coughs> เมื่อความหวั่นไหวไม่มีปัสสัทธิ ย่อมมี <coughs> ปัสสัทธิในที่นี้หมายถึงความรำงับแห่งจิต อาตมาก็อธิบายไว้ในหนังสือของอาตมาว่า หน้า 442 บรรทัดสุดท้ายในอริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นจะมีการอธิบายคำว่าปัสสัทธิตรงนี้คือความรำงับแห่งจิต <coughs> เนี่ยเราใช้คำพุทธเจ้ามาตอบคำพุทธเจ้า เพราะนั้นถ้าเราเอ๊ะปัสสัทธิไม่รู้อะไรไม่เป็นไรอ่านไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะเจอเห็นไหม มันไปเจอในไหนอริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นหน้า 442 อย่างนี้เพราะนั้นโยมมีหน้าที่อ่าน ให้หมดทั้งหมดนะโยมต้องคลุกอยู่กับ5เล่มนี้จนกระทั่งโยมสามารถโยงกันได้ทั้งหมดนะอยู่ในหัวหมดอย่างนี้ เมื่อปัสสัทธิไม่มี ความน้อมไปย่อมไม่มีนะเมื่อปัสสัทธิความรำงับแห่งจิตมีนตินติแปลว่าความน้อมไป <coughs> หรือคือตัณหานั่นเอง ตัณหานตินันทิราคะฉันทะห้าตัวเนี้ย เป็นกลุ่มเดียวกัน ตรงนี้เราจะได้คำอีกคำหนึ่งว่าณติ ซึ่งแปลว่าความน้อมไป ถ้าความรำงับแห่งจิตมีการน้อมไปจะไม่มี ถ้าการน้อมไปไม่มีเนี่ย พุทธเจ้าก็บอกว่าการมาการไปจะไม่มี ถ้าจิตมันนิ่งอยู่ที่ที่เดียวและไม่มีการน้อมไปหาอารมณ์อื่น นั่นคือจิตไม่มีการมาการไป นะ พระองค์ใช้ว่าเมื่อนติไม่มีอาคติคติย่อมไม่มี ก็คือเมื่อความน้อมไปไม่มีการมาและการไปย่อมไม่มี อาคติคติยาอสติจุตูปปาโตนะโหติก็คือเมื่อการมาการไปไม่มีนะเพราะนั้นถ้าเรางงบาลีเราก็แปลสวมทับเข้าไปเลย เราก็เปลี่ยนคำว่าอาคติคติเป็นการมาและการไปก็คือแปลได้ว่าเมื่อการมาการไปไม่มี นะ จุตูปปาตะนะย่อมไม่มีแล้วก็แปลไปเลยนะตามที่เขาแปลตรงนี้จุตูก็คือจุติคือตาย นะ ปาตะก็คือ มาจากอุปาตะจุติบวกอุปาตะอุปาตะแปลว่าเกิด <coughs> อาตมาวงเล็บให้ว่าไปดูคำนี้ใน อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นหน้า741จะแปลคำว่าอุปาตะไว้ให้นะก็คือการเกิดนั่นเอง ส่วนจุติก็คือตายเราก็ มาใส่คำนี้ในคำว่า นะจุตูปปาโต นะ แล้วเวลาเราท่องเราก็ท่องแบบทำความเข้าใจไปเลยว่าเมื่อการมาและการไปไม่มีการเคลื่อนและการเกิดขึ้นย่อมไม่มีก็คือหรือการตายและการเกิดย่อมไม่มีนั่นเอง นี่ เพื่อให้เกิดความเข้าใจแล้วโยมก็ สวดหรือท่อง นะแล้วเดินจงกรมนั่งสมาธิเอาไปใคร่ครวญ จุตูปปาเตอสติเนวิทะนะหุรังนะอุภยมันตเร เมื่อการเคลื่อนและการเกิดขึ้นไม่มี นะอะไรอะไรก็ไม่มีในโลกนี้ไม่มีในโลกอื่นไม่มีในระหว่างแห่งโลกทั้งสองเอเสวันโตทุกขสะ นั่นแหละคือที่สุดแห่งทุกข์ละ อาตมาหมายเหตุ อีกอันหนึ่งว่า คำว่าน้อมไปเนี่ยคือนติเนี่ยมันแปลว่าอะไร ไปอยู่ในเล่มไหนได้บ้าง คำว่านติไปอยู่ในอริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคต้นหน้า443นะ หมายถึงความน้อมไปทางใดทางหนึ่งของจิต เท่ากับอะไรได้บ้างเท่ากับตัณหาไปดูหน้า741ของอริยสัจภาคต้นนะจะแปลเหมือนคำว่าตัณหาซึ่งตัณหาก็คือตัวนันทินั่นเองเพราะนั้นเราจึงสรุปไล่5คำที่เกี่ยวเนื่องกันนะอยู่ในกลุ่มเดียวกันที่พอจะใช้แทนกันได้ก็คือตัณหานตินันทิราคะฉันทะ นะ เวลาเราดูถ้าเราคลุกคลีอยู่กับตรงนี้เราก็เชื่อมโยงคำพุทธเจ้าได้ นะมากขึ้นมากขึ้นไปเรื่อยๆย้อนกลับมาดู หน้า656 อุปทานทั้งหลายสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่สี่อย่างคืออะไรกามุปาทานนะอุปทานในกามทิฏฐุปาทานอุปทานในความเห็นศีลพัตตุปาทานอุปทานในศีลพรต อัตตวาทุปาทานอุปทานในอัตตา อุปทานสี่อย่างเหล่านี้มีอะไรเป็น นิทานะ นี่ดูผู้เจ้าตรัสคำที่เหมือนกันคำที่ซ้อนกัน มีอะไรเป็นนิทานะคือต้นเหตุมีอะไรเป็นสมุทัยเครื่องก่อให้เกิดนะเครื่องก่อขึ้น มีอะไรเป็นชาตกะเครื่องทำให้เกิดขึ้นมีอะไรเป็นปัปภวะแดนเกิด แล้วคอยไปดูพระสูตรอื่นนะก็จะมี คำเกี่ยวกับว่าเกิดเนี่ยนะมีอะไรมีเหตุมีปัจจัยอีกสองคำที่แปลว่าเหตุเหมือนกัน บางทีพระองค์ก็ตัดบางคำแล้วก็ใส่คำว่าปัจจัยใส่คำว่าเหตุแล้วเราเอามารวมกันหมดแล้วก็จะได้คำที่เหมือนกันนะ เหตุ <coughs> ปัจจัยนะนิทานะสมุทัยชาตกะปภวะหกคำละแปลว่าเหตุเกิดหรือแปลว่าเหตุเหมือนกันหมด นะ อุปทานสี่อย่างเหล่านี้มีตัณหาเป็นนิทานะคือมีตัณหาเป็นเหตุเกิด ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ตัณหานี้ มีอะไรเป็นนิทานะเป็นสมุทัยเป็นชาตกะเป็นปภวะ นะ อุปทานมีความอยากเป็นเหตุ แล้ว อุปทานมีตัณหาเป็นเหตุแล้วตัณหามีอะไรเป็นเหตุ ตัณหาก็มีเวทนาเป็นเหตุเวทนามีอะไรเป็นเหตุมีผัสสะเป็นเหตุพระองค์ก็ไล่สายปฏิจจสมุปบาทมาเลย นะ จนถึงวิญญาณจนถึงสังขาร ไปถึงอวิชชา นะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย <coughs> ในการใดแล อวิชชาภิกษุละได้แล้ว วิชชาเกิดขึ้นแล้วในการนั้นภิกษุนั้น เพราะความสำลอกออกโดยไม่เหลือแห่งอวิชชาเพราะวิชชาเกิดขึ้น เธอย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งกามุปาทานย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งทิฏฐุปาทาน ย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งศีลปตุปาทานย่อมไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งอัตตวาทุปาทาน เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นเธอย่อมไม่สะดุ้ง นะ เมื่อไม่สะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตนนั้นเทียว ภิกษุนั้นย่อมรู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ควรทำได้ทำสำเร็จแล้วกิจอื่นที่จะต้องทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่ได้มีอีกดังนี้ นะ กามุปาทานคืออุปทานในกาม กามก็คือความกำหนัดไปตามอำนาจความตรีตรึก หรือว่า ตัว กามธาตุคือดินน้ำไฟลมนั่นเองความยึดมั่นความพอใจ ในธาตุสี่ดินน้ำไฟลมอันนี้เป็นกามุปาทาน ส่วนความไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งทิฏฐุปาทานก็คือความเห็นอุปทานในความเห็นต่างๆจิตคิดปรุงแต่งขึ้นมาแล้วเราไปมีความยึดมั่นถือมั่นว่าความเห็นนี้เท่านั้นจริงอย่างอื่นไม่ใช่อันนี้ก็เป็นทิฏฐุปาทานนะ อุปทานในความเห็น ศีลปตุปาทานคืออะไรนะศีลปตุปาทาน อันนี้ นะ กว้างกว่าศีลปตปรามาสโยมจะเคยได้ยินคำว่าศีลปตปรามาสนะก็คือ ตัววัตโกตุลมงคลนั่นเอง โสดาบันวาง ศีลปตปรามาสได้นะ คือข้อปฏิบัติทางกายวาจาที่ผิด นะศีลศีลปตะศีล คือข้อปฏิบัติกายและวาจาที่ผิดตามแบบสมณพราหมณ์เหล่าอื่นเนี่ยโสดาบันวางได้ นะ แต่ศีลปตุปาทานก็คืออุปทานในศีลข้อปฏิบัติกายวาจา ทั้งถูกและทั้งผิดคือ ทั้งหมดเลย เพราะนั้นถ้าเรายึดมั่นถือมั่น <coughs> ข้อปฏิบัติทางกายวาจา ที่ดี ก็หลุดพ้นไม่ได้อีก นะ พุทธเจ้าจึงบอกพรหมจรรย์นี้มิได้เป็นไปเพื่อ ความสมบูรณ์แห่งศีลเป็นอานิสงส์ ไม่ได้มีการถึงพร้อมแห่งสมาธิเป็นอานิสงส์ ไม่ได้มีการถึงพร้อมแห่งญาณทัศนะเป็นอานิสงส์ นะแต่เป้าหมายสูงสุดคือเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่กลับกำเริบ นั้นที่สุดแล้วต้องปล่อยวางหมด นะยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่ได้เลย <coughs> ความปล่อยวางทั้งหมดนี้ ความไม่ยึดมั่นทั้งหมดนี้จึงแบ่งเป็น4แบบนะ ในส่วนของกามุปาทานธาตุทั้ง4ดินน้ำไฟลม ในส่วนของความเห็นจิตคิดปรุงแต่งอะไรขึ้นไปไม่ยึดถือนะในส่วนของสีปตุปาทานความยึดมั่นในส่วนของกายในฝั่งดีนะ และสุดท้ายไม่ยึดมั่นถือมั่นซึ่งอัตตวาทุปาทานความเห็นว่าเป็นตัวตน อันนี้ก็ครอบคลุมหมดเลยอะไรก็ตาม ที่มีการเกิดปรากฏ นะเสื่อมปรากฏ นะอันนั้นเป็นตัวขึ้นมาแล้วตัวหายไป นะ นั้นอะไรก็ตามที่มีการเกิดปรากฏ เราไม่ยึดมั่นทั้งหมดนะอัตตวาทุปาทาน เพราะนั้นเราถ้าเราเห็นว่า ธรรมชาติใด มีการเกิดปรากฏ เราจะรู้เลยว่าธรรมธาตุนั้นจะต้องมีการเสื่อมและมีการดับติดตามมาแน่นอน <coughs> เราก็จะไม่ยึดมั่น ถือมั่นซึ่งธรรมธาตุนั้น เมื่อไม่ยึดมั่นถือมั่นนะจนถึงที่สุดแล้วพระองค์ก็บอกว่าเธอย่อมไม่สะดุ้ง เมื่อไม่สะดุ้งย่อมปรินิพพานเฉพาะตน คือเมื่อเราไม่ยึดมั่นของเกิดของตาย มาเป็นตัวเราของเรา เวลาของเกิดของตายคือขันธ์ทั้งห้าเสื่อมเราก็ไม่ได้เห็นว่าเราเสื่อมหรือเราดับไปด้วยกับมัน นะ แต่เราเป็นผู้ที่รู้อยู่เห็นอยู่ซึ่งการเกิดดับของธรรมธาตุทั้งหลายแต่เราไม่ได้เกิดดับไปกับมันด้วยเราเป็นผู้เฝ้าดูมันอยู่เฉยๆ เพราะนั้นเวลาที่สุขดับไป ทุกข์ดับไปในใจโยมเฝ้าดูดีๆว่าขณะที่มันดับ โยมไม่ได้ดับไปตามมัน นะเพราะฉะนั้นถ้าโยมเห็นได้อย่างนี้ นะ โยมก็จะแยกตัวเองจากสิ่งที่ดับ นะกับผู้ที่สังเกตสิ่งที่ดับออกจากกันได้ นะ เราก็จะไม่ไปเป็นตัวที่ดับแต่เราจะเป็นผู้ที่ดูสิ่งที่ดับที่เกิดที่ดับที่เกิดอยู่นี่อันนี้เป็นวิธี เข้าถึงความไม่ตายนะเป็นวิธีที่จะเข้าถึง ธรรมชาติที่เฝ้าดูทุกสิ่งทุกอย่างเกิดดับแต่ตัวมันเองไม่ได้เกิดดับไปด้วย นะอันนั้นก็คือวิมุตติญาณทัศนะ ที่เป็นคนรู้ขันธ์ห้าเป็นคนรู้ทุกเรื่อง นะอย่างนี้ แต่เมื่อมันยังมีอวิชชา มีความเข้าใจผิดอยู่มันก็คิดว่าตัวมันเป็นวิญญาณมันก็เลยเกิดตายไปพร้อมกับวิญญาณไปเรื่อยๆนั้นขณะที่วิญญาณ ไปรู้อารมณ์ใหม่ความเป็นเราในวิญญาณดวงใหม่ก็เป็นไปพร้อมๆกัน จึงต้องมีการให้วิญญาณตั้งอยู่กับที่ที่เดียวไม่ยอมให้ไปไหนคือทำสมถะหรือสมาธิ นะ และเมื่อวิญญาณเนี่ยแสดงสัจจะความจริงของมันคือดับไป แล้ววิญญาณดวงใหม่เกิดดูซิ ความมีอวิชชา นะของวิมุตติเนี่ยมันจะตามไปไหม นะ เพราะนั้น <coughs> เมื่อเรารู้ลมหายใจเข้าออกอยู่แล้วเราไม่ได้ตั้งความอยากว่าเราจะไปรู้อารมณ์ใดเราตั้งความอยากว่า เราจะอยู่กับลม นะ สักพักหนึ่งมันดับแล้วมันหายไป นั่นแสดงว่า <coughs> จิตไม่ได้อยู่คงที่ เพราะนั้นเราก็จะเห็นว่าความเป็นเราคือวิญญาณนั้นมันไม่ใช่เราจริงๆเราสั่งไม่ให้มันไปแต่มันก็ไปแสดงว่าวิญญาณหรือผู้รู้ลมหายใจตรงนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวเราของเรา นะ เพราะถ้าเป็นตัวเราของเราเราต้องสั่งได้ เมื่อสั่งแล้วตัวเราของเราจะต้องอยู่ตรงนี้เปลี่ยนแปลงไม่ได้แต่มันเปลี่ยนตลอดมันไม่ได้เชื่อเรา พลิกเป็นมุมปัญญานิดเดียวว่า ก็เพราะว่ามันไม่ใช่เรา มันจึงไม่อยู่กับที่ตามคำสั่งของเรา เราเห็นตรงนี้บ่อยๆ เราก็จะเริ่มเข้าใจว่าจิตไม่ใช่เราหรือวิญญาณไม่ใช่เรา อย่างนี้เราก็จะเริ่มปล่อยจิตหรือปล่อยวิญญาณได้ สภาวะที่รู้ขึ้นมา เราก็จะเห็นว่าผู้รู้ก็ไม่ใช่เราเพราะฉะนั้นเมื่อผู้รู้ไปรู้อกุศลหรือรู้กุศลหรือรู้อะไรก็ตาม เราก็จะไม่ใส่ใจกับสิ่งที่ไปรู้นั้นเราก็ดูเฉยๆว่าอ๋อมันรู้อะไรรู้แล้วก็แล้วไปไม่มีอะไรไม่ได้ไปตื่นเต้นไม่ได้ไปเพลิดเพลินไม่ได้ไปหดหู่เศร้าใจกับสิ่งเหล่านี้ นะ ก็เรียกว่าเรากำลังจะแยก นะ จะแยกสิ่งเหล่านี้ออกมาแล้วนะ แยกของตายแยกของเกิดของตายให้เป็นของเกิดของตาย แยกของไม่เกิดไม่ตายออกมานะ